ดีใจมากๆค่ะที่ที่โปรเจกต์ล่าสุดนี้ก็เดี๋ยวจะไป ไป Paris Fashion Week กับ L'Oreal ด้วยยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
อืมการเตรียมตัวของเราค่ะใหม่มีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
โห ตอนแรกนี่ คือตอนแรกตื่นเต้นมากพอรู้ข่าวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ การเตรียมตัวคือใหม่ก็ขอคำแนะนำนะคะจากจาก L'Oreal ตัว L'Oreal เองด้วย แล้วก็เตรียมจากพี่ๆที่อยู่รอบข้างเราทีมของเรา
อืม
make up อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าไปที่ไปที่นู่นเนี่ยใหม่จะต้องไปทั้งเดินแบบด้วย
อืม
ไป ถ่ายอะไรเยอะมากค่ะ แล้วก็ต้องเตรียมลุคไปที่ถ่ายถ่ายที่นั่นด้วย ต้องรู้จัก product หลาย ๆ ตัวด้วย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นลิปสติกมัสคาร่าแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจะไป create look กันที่นั่นเพื่อให้สาว ๆ ได้รู้ว่า Parisian look เนี่ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
การกลับมา
จ๋า
ต่อต่อเลยจ้ะต่อกันการกลับมาโกอินเตอร์อีกครั้งจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงเพิ่มกว่าเดิมจากที่เคยมี
เตรียมไปกี่กระเป๋า
เออ
ประสบการณ์
จ๋า
จะเตรียมไปกี่กระเป๋าคะลูก
เสื้อผ้าขนไปเยอะไหม
ไม่น่าจะเยอะค่ะ ก็แบบ <laughs> ก็ก็ขนไปไปเท่าที่ใช้เนี่ยแหละค่ะ ก็ประมาณหนึ่งใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะใหม่หรือว่าชินแล้วเพราะออกงานต่างประเทศก็เคยออกมาแล้วอะไรเงี้ยอันนี้มันตื่นเต้นกว่าครั้งก่อน
เป็นไงเอ่อกับการ
คือ
อื่นไหม
เอาถามว่าชินไหมทุกๆครั้งทุกๆครั้งที่ใหม่บินนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่ใหม่จะตื่นเต้นทุกครั้งเลยเพราะใหม่ไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยรออะไร มีอะไรรอเซอร์ไพรส์เราอยู่บ้างนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปรับมือกับอะไรบ้าง เพราะว่าเราเองก็ เราเองก็มือใหม่มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับการเดินแบบนะคะ Paris Fashion Week เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
เป็นยังไงบ้างคะเตรียมไปถึงไหนแล้ว
ได้รับได้ไปเดิน
โหฝึกเดินเลยค่ะฝึกเดินอยู่ที่บ้านทุกวันนี้ฝึกเดิน
เป็นไงบ้าง
จริงจังจริงจัง
เอาจริงจังเหรอคะอ๋อ ก็คือ
เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
ปรับอารมณ์ลูกปรับอารมณ์ใหม่ต้องปรับอารมณ์ใหม่
เอามาใหม่ เตรียมตัวยังไงบ้าง
บอกว่าลง
ไป
เตรียมตัวเนี่ยค่ะก็อย่างที่บอกเนี่ยแหละค่ะว่าจะมีทีมทีมที่ใหม่ที่ใหม่ทำงานด้วย แล้วก็ทาง L'Oreal เองก็เป็นเหมือนครูให้ใหม่ ช่วยเตรียมต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆแอบกดดันไหมครับว่ามันเป็นเวทีใหญ่ด้วย
อืม
กดดันไหมอ่ะไม่กดดันนะคะใหม่รู้สึกว่าใหม่ไปที่นู่นใหม่ก็จะ ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่แล้วก็สนุกกับมันให้มากที่สุด เพราะว่าเชื่อว่าถ้ายิ่งกดดันมันน่าจะยิ่งไม่ดีอะค่ะก็เราก็ enjoy กับมันดีกว่า แล้วก็เก็บเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกๆคนดีกว่า
อย่างไรคนจับตาและคาดหวังไหมครับเพราะว่าเราเป็นเหมือนกับเออ
อืม
ใช่หนูหนูก็รู้สึกดีนะคะ ที่ทุกคนคาดหวัง เพราะว่าทุกคนก็ยังแบบ ยังติดตามเราอยู่เนาะใหม่เองก็คาดหวังกับตัวเองเหมือนกันว่าอยากจะทำออกมาให้มันดีที่สุด เพราะว่าทางลูกค้าเองเขาก็เชื่อเชื่อในตัวเราว่าเราจะทำได้อะไรเงี้ยแล้วแฟนคลับเราก็ก็คงอยากจะเห็นว่าดาวิกาไปเดินตรงนั้น แล้วก็ไปแต่งลุคนู้นลุคนี้อะไรเงี้ยค่ะใหม่ก็จะก็คาดหวังในตัวเองอยู่เหมือนกันแต่ว่าคาดหวังแบบมีความสุขอะค่ะ
กับตัวผลิตภัณฑ์ตัวผลิตภัณฑ์เขาจะมี launch ตัวใหม่ออกมาด้วยอยากจะฝากอะไรถึงสาวๆ L'Oreal ไหมคะ
ก็ใหม่อยากจะแนะนำลุคของ Parisian เนี่ยให้ให้คนไทยทุกคนได้รู้จักกันก็คือคำว่า
เออ แล้วก็จบแล้ว
Parisian ก็คือ less is more ค่ะหมายว่ามันมันอยู่ในตัวของ ของคนไทยเนี่ยแหละ แล้วมันค่อนข้างางจะจะใกล้กับสาวไทยด้วยค่ะ ก็อย่างเช่นการแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลือก บนใบหน้าของเราเลือกสักส่วนหนึ่งให้มันมันเด่นขึ้นมามันชัดขึ้นมา ไม่ใช่ว่าทุกส่วนเนี่ยจะจะชัดไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สาวปารีเซียงก็จะเป็นคำว่า less is more ก็อยากอยากจะ present ลุคนี้ให้ทุกคนได้รู้จักกันมา unlock ลุคนี้กันค่ะ
เอออ่ะทำการบ้านหนักขึ้นไหมคะเวลาไปอยู่นู่น
ไปอยู่ไหนคะ
ไปทำงานที่นู่นทำการบ้านหนักขึ้นไหมคะรอบนี้
ทำการบ้านหนักขึ้นไหมหรอคะ ก็ทุกครั้งก็จะมีทุกครั้งก็คือก็ทำการบ้านนะคะ ก็ก็เตรียมตัวในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงกับกดดันตัวเองอะไรมากค่ะ
มีเรียนอะไรเพิ่มเติมไหมอย่างเช่นเดินแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม
พอรอบนี้ไปเวทีระดับโลกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เรียนเลยอะรู้สึกแบบไม่ค่อยดีเลย
ค่ะลูก
เราควรจะตอบว่าอ๋อเรียนค่ะพี่อย่างงี้ป่ะไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียนเลยค่ะ
คือเรามีความมั่นใจไปแล้ว
เราเราก็ เขาเรียกว่าเราก็ ก็ทำให้ดีที่สุดนะคะใช่แล้วก็พยายามสนุกกับมัน สนุกกับมันให้มากที่สุด เพราะเขาก็เขาก็เราก็ไปในนามของเอเชียด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็ อาจจะคาดหวังในระดับหนึ่งอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แต่นางแบบโลกข้างเยอะเหมือนกันนะที่นู่นในเวที
หนูต้องขอคำแนะนำจากพี่หวาหวาเนี่ยแหละค่ะว่าเดินแบบยังไงให้สับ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 ดีคะ
มีดูเทปอะไรของนางแบบโลกไหมแบบ
อืม
เป็นไกด์อะไรอย่างเงี้ย
ดูค่ะ หนูเนี่ยชอบดูแบบดูคลิปเดินแบบดูอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเอาเข้าจริงเราก็ทำไม่ได้เหมือนหรอกค่ะ แต่ว่าเราอะชอบดูดูมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ
นะฮะ
แป๊บนึงนะ ไม่แนะนำอะไรเลย
ฮะ
พี่น้ำพราวแนะนำ
พี่น้ำพราวแนะนำในเรื่องของการเดินแบบเหรอคะ ยังนะคะ เดี๋ยวหนูว่าเดี๋ยวกลับไปเนี่ยหนูจะขอคำแนะนำจากพี่ก้าวว่าให้พี่ก้าวเดินให้หนูดูหน่อย
อ่ะ
ใช่ค่ะ
นอกจาก Fashion Week จะมีไปทำอะไรที่นี่บ้างคะ
ไปที่นู่นนี่ก็จะมีเอ่อ ไปเปิดคอลเลกชันใหม่นะคะของของตัวผลิตภัณฑ์ของ L'Oreal ค่ะ แล้วก็มีการไป ดูโชว์เนาะดูแฟชั่นโชว์แล้วก็เข้าไป เข้าไปใน backstage เลยค่ะคือ
ก็คือไปดูเบื้องหลังของเขาว่าเป็นยังไง
เบื้องหลังใช่ค่ะ ซึ่งใหม่ไม่เคยมาก่อนเลยค่ะ ปกติก็จะไปนั่งแค่front row เนาะแค่นั่งอยู่ข้างหน้าดูโชว์เฉยๆอะไรเงี้ยแต่เนี่ยคือเข้าไป backstage ดูว่านางแบบเนี่ยเขาแต่งหน้ากันยังไง เพราะว่า อ่า L'Oreal Makeup เนี่ยเป็นสปอนเซอร์หลักด้วย
อ่ะฝั่งนู้นเลยค่ะ
อ่ะ
ก็ไม่วายก็จะถูกโยงใช่ไหมใหม่ว่าเออจากคนเก่าเป็นพี่ชมนี้ครั้งนี้มันเป็นน้องใหม่เออ
ใช่ค่ะ ใหม่มาเสียบแทนหรือเปล่าเอออ่ะ
อืมอืมอย่าเรียกอย่าเรียกว่ามาเสียบแทนหรืออะไรเลยค่ะใหม่มาเป็นเป็นอีกหนึ่งสมาชิกที่เพิ่มในครอบครัวของ L'Oreal Makeup ดีกว่าค่ะ
เออความรู้สึกเราเราเรารู้สึกไงบ้างคะข่าวนี้ที่เหมือนแบบมีการเปลี่ยนพรีเซนเตอร์เป็นเราพี่ชมกับเราอะไรเงี้ยจึงโดนจับประเด็นอยู่ตลอดเวลา
ก็เป็นหมายว่าก็โดนเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะใหม่ค่อนข้างที่จะเข้าใจแล้วก็ แล้วก็รู้สึกทำธรรมดากับกับกระแสอย่างเงี้ยที่เกิดขึ้นแล้วอะค่ะ
เออแต่ก็
เหมือนตอนนี้คนก็เข้าใจไปว่าคนที่จะไป
ไปเดินที่คานด้วยก็เป็นเราด้วย
คานคนต่อไปจะเป็นเราเออ
อ๋อ หนูว่าอย่าเพิ่งคิดถึงจุดนั้นเลยค่ะ คือโปรเจกต์ของใหม่เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ที่ Paris Fashion Week ค่ะ แล้วก็ใหม่มีหน้าที่ที่จะมา present Parisian look ให้กับกับสาวๆ คนไทยค่ะ แล้วก็ไปทำไปเดินแบบที่ที่ปารีสครั้งนี้
แต่ถ้าเกิดใครผ่านปาเลเซียมาแล้ว มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะไปคาน
ไปคาน
เออมีลุ้นจะได้ไปถึงคานไหมคะ
อืม
โอ้โห คานที่แปลว่าเอ่อ
อ่าไม่ใช่ค่ะใหม่
ไม่ค่ะเรา
อ่ะ
เรามีหวานใจ
ค่ะค่ะ
เมืองคาน
แล้วเนอะ
เมืองคานค่ะ
เลยค่ะ
<laughs> คาน <laughs> อันนั้นยังไม่ไม่ไม่ถึงตรงนั้นนะคะยังยังไม่มีการพูดคุยถึงตรงนั้นเลยค่ะ
เออ เออส่วนตัวถ้าสมมติว่าทางผู้ใหญ่ให้โอกาสเราเราเรารับได้ไหมคะใหม่หรือว่าโอเคไหม
คือใหม่เป็นคนที่ ที่ดีใจกับทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิต เพราะว่าใหม่เชื่อว่ามันไม่ได้ง่ายเลยค่ะ ที่โอกาสแต่ละโอกาสจะเข้ามา ใหม่จะไม่มองถึงโอกาสไหนทั้งสิ้นตอนนี้ใหม่โฟกัสอยู่ที่ตรงเนี่ยค่ะ ตรง Paris Fashion Week ครั้งเนี้ยเพราะว่าใหม่ใหม่เชื่อว่ามัน มันเป็นโอกาสที่ใหญ่มากๆสำหรับหนูและหนูก็อยากจะโฟกัสและทำให้ดีที่สุด แล้วก็อยากขอให้แบบทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ติดตามกันเยอะๆว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนค่ะ เพราะว่า
เออ
เราก็จะพยายามเตรียมพร้อมให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
อ่ะถามเรื่องพี่เต๋อมาแล้วกันนะคะเปลี่ยนเรื่องบ้าง
ค่ะอ่ะ
อาจจะวันเกิดเต๋อแล้ว
อาจจะสบายใจขึ้น
ค่ะเตรียมอะไรให้ไหมคะลุง
ค่ะ
วันเกิดเต๋อ
วันเกิดพี่เต๋ออ่ะวันเกิดลุงละกันเพราะเราเรียกลุงเนาะ
วันเกิดพี่เต๋อวันที่อะไรอะคะ
อุ้ยจำไม่ได้หรอ
จะวันเกิดแล้วเหรอคะ
เออ
อ๋อเหรอคะอ๋อ
เอ้ย
ไม่รู้หรือ
ทำไมตาใสคะ
จะเซอร์ไพรส์ไหมมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมอ่ะ
มี plan
มี plan เซอร์ไพรส์พาไปไหนทำบุญไหม
ข้าวกับพ่อเออทำบุญพาไปกิน
ข้างหลัง ไม่ข้างหลังเขาโกรธอะไรหนูปะเนี่ย ข้างหลังเขาดูโกรธโกรธ
อ่ะ จริงจริงๆแบบเอาเองบ้างคะ
เออมีเตรียมอะไรไหม
ค่ะ
เขามีชวนหรือยังคะจะไปทำทำบุญทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
ทำบุญใช่ไหมคะก็มีก็มีค่ะทำบุญ
แล้วเรา เรามีอะไรเตรียมให้พี่เขาบ้างไหม
อืม
เราว่างไหมคะ
เหมือนวันเกิดเราพี่เขาก็เล่นเซอร์ไพรส์ใหญ่พอสมควรของเราจะมีไหมคะใหม่
มันก็ เซอร์ไพรส์เออแล้วของเราอ่ะ
ค่ะ ก็ก็ดูดูเอาไว้อยู่เหมือนกัน
เออก็อุบไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะไม่เรียกเซอร์ไพรส์
ค่ะ <laughs> ใช่ ค่ะ ค่ะ มัน ประมาณนั้นค่ะ
ได้ข่าวว่าในกองนี่สวีทมากเลย
เออ
อ๋อไม่ไม่นะคะ
เออ
ก็
เขาบอกเขาบอกว่า
ตลกสนุกสนาน
พี่เต๋อดูแล take care เราดีมาก
อืม
ก็ไม่นะคะ ก็ปกติเหมือนทุกคนทุกคนก็ดูแลหนูดีหมดเลยในกองถ่าย
เรียกว่าสม่ำเสมอไหมคะสำหรับพี่เต๋อกับเรา
ก็ทุกคนทุกคนในกองสม่ำเสมอกับใหม่มากค่ะ
กับพี่เต๋อแล้วคะ
เอาเอาพี่เต๋อเอาพี่เต๋อเอาพี่เต๋อเนี่ยสม่ำเสมอ
กับพี่เต๋อคนเดียวเลยพี่แบบเจาะจงเลยพี่เต๋อฉันทวิตเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เออ
ค่ะก็
ขีดเส้นใต้ชื่อนี้แล้ว
เออ
ค่ะค่ะ
ที่นี่ค่ะเป็น
ค่ะคือ
อืมเขาบอกว่าหมดขึ้นกองทีเดียว
ไงบ้าง
ก็ยังนะคะ ยังไม่เห็นมีมดสักตัวเลยนะคะ
โอ้ย
เออก็ไม่ได้ดูแลเราเป็นพิเศษปกติ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่กองถ่ายเหมือนแบบ พอเรามีพอเรามีความเป็นนางเอกมั้งคะทุกคนก็เลยดูแลเราหมดเลยค่ะ ใช่เราใช้อภิสิทธิ์ในเรื่องนี้เป็นหลักค่ะก็พี่ก้าวพี่ก้าวก็ดูแลใหม่ดีมากเหมือนกันค่ะผู้จัดของกินแน่นค่ะกองนี้
ก็เรียกว่าไม่มีอะไรคืบหน้าสำหรับกับลุงกับพี่เต๋อ
ค่ะก็ก็ก็ปกติค่ะ
ไม่มากขึ้นหรือน้อยลง
happy ดีใช่ไหมคะ
มันคืบหน้าไหมคะมันพัฒนาขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมคะ
ใช่ไหม
ก็ก็ก็ปกตินะคะ
ปกติคือยังไงคะ
ก็ดีค่ะก็ดี
เออ
ตอบเรื่องงาน
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเต๋อเต๋อบอกว่าจะพาเราไปกินข้าวกับพ่อแม่วันเกิดเนี่ยโอ้โหเกี่ยว
แล้วยาวตอบเรื่องพี่เต๋อสั้น
ฮะ
เร็ว
ขา
ทำไมไม่ตอบที่จะขโมยแหวนเพชรนะคะ
เต๋อบอกจะพา
โอ้โห
ว่าจะพาเราไปกินข้าวอืมเดี๋ยวก่อนค่ะ
ทำไมเกิดการปล้นขึ้นล่ะคะ
ไปกินข้าวกับพ่อแม่ เต๋อบอกว่าจะพาเราไปวันเกิดไปกินข้าวกับพ่อแม่เขา
เออ อืม
พี่เต๋อบอกเหรอคะ
เออ
ไปเจอ
ฉันทวิตเนี่ยแหละ
อ๋อค่ะ
ไปไหม
เขาชวน
เขาชวนยัง
เขาชวนเราหรือยัง
เคลียร์คิวหรือยังครับพรุ่งนี้
ยังนะคะ ยังไม่ได้ชวนไปกินข้าวหรืออะไรนะคะ
ถ้าชวนจะเคลียร์คิวไหมทันไหม
ทันไหมอ่ะทันไหมต้องต้องดูกันอีกทีค่ะ แต่ว่า
อ่า
พรุ่งนี้เคลียร์คิวดินเนอร์หรือยังคะ
เออ
พรุ่งนี้ถ่ายละครนะคะ
อืม
พี่หวาค่ะโอ้พี่หวาจะไปด้วยใช่ไหมคะไปด้วยกัน
อันเนี้ย
เออแต่ถ้ามีโอกาสก็จะได้เห็นภาพกันใช่ไหมคะ
ให้รอลุ้นเหรอคะ
ลูกหายไปนานแล้วนะ
ค่ะค่ะค่ะ
เออทำไมเหมือนตอบเรื่องพี่เต๋อน้อยๆคะใหม่ช่วงนี้
โฟกัสที่ L'Oreal มากเลยค่ะตอนเนี้ยใช่เนี่ยค่ะโฟกัสที่ L'Oreal Paris ค่ะ
เอาเรื่อง